รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากใครหาร้านเติมคูปองราคาสุดคุ้ม ราคาประหยัด แอดเลย ท็อปอัพ เอส วี บริการเติมเกม สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองไม่โดนแบนแน่นอน เพราะเติมจากตัวเกมโดยตรง อย่าลืมแอด ท็อปอัพ เอส วี บริการเติมเกม หรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า หก สาม ห้า แปด
ร้อนสิ อีกเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ
ผู้หญิงคนนี้ในตัวนางมีกลิ่นที่ข้าคุ้นเคย
อย่าทำอะไรเธอเด็ดขาด เธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เสียงอะไรอะ
อืม <laughs> เปิดตัวได้อลังการเหมือนที่คิดเอาไว้เลย
ไอ้นั่นมัน
เออให้ตายเถอะ เมาจนหลอนอีกแล้วฉัน
มันเริ่มต้นอีกแล้วสินะ
อืม ประตูใกล้ถูกเปิดออกแล้ว <laughs> ขาดแค่กุญแจเพียงเท่านั้น
ภายใต้ซากห้องทดลองที่ถูกทำลายด้วยเสาวิญญาณ
ข้างนอกไม่มีคนแล้ว ขึ้นมา อืม ดูเหมือนว่าจะไม่มีอันตรายนะ
หิวจังเลย
ฉันก็หิวมาก เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ฮึบ ฮึ เฮ้ย ฮะ ระวัง นั่นมันใครกันอะ
น่ารำคาญจริง
ปล่อยเธอนะ เธอบาดเจ็บอยู่นี่
ไม่เป็นไร
ท่านควีนแลนให้ข้ามาช่วยท่าน
วุ่นวายจริง
เธอเป็นคนจากองค์กร Shadow Hands ด้วยเหรอ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว ระวัง บัตเตอร์ฟลาย
ใกล้จบแล้วล่ะ
เฮ้ย ไวโอเลต
ตอนนี้แหละ
ไป เมื่อกี้ สร้อยนี้มันอะไรกัน
เมื่อกี้เขาใช้พลังฉันได้ยังไง ช่างมันเถอะขี้เกียจจะยุ่งแล้ว ฉันง่วง เด็กซ์ตร้า พาฉันกลับบ้านเถอะ
พื้นที่รกร้างสีแดงช่วงเที่ยงวัน
พวกมันปล่อยฉันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
จากที่บันทึกไว้บนคัมภีร์ต้องห้าม ศูนย์กลางของเสาวิญญาณน่าจะอยู่แถวนี้
ก็คงใช่แหละฉันรู้สึกว่าสร้อยฉันอุ่นแปลกๆ
ผนึกเวทมนต์ดำที่สร้างจากเสาจะทำลายที่แห่งนี้จนหายไป หรืออาจจะพังโล่เอทานอลไปเลยก็ได้ พวกนักเวทมนต์ดำวางแผนมานานแล้ว เราต้องระมัดระวังกว่านี้
อืม
ระวัง
ฮะ
ท่อ หลบได้อีกแล้ว เร็วๆสิ ฉันง่วงแล้วนะ
เหยื่อส่งมอบถึงที่เลย เหยื่อทั้งหลาย เรามาเริ่มเกมล่ากันดีกว่า
เฮ้ย ถ้าเราอยู่นี่ต่อ มันจะแย่ลงเรื่อยๆ
ต้องหาโอกาสฝ่าดงและหนีออกไป
เราต้องแยกกันหนีจากที่นี่ แล้วค่อยหาโอกาสมารวมตัวอีกครั้ง
ฉันส่งเหยื่อไปให้แล้วนะ อย่าลืมที่สัญญาไว้ล่ะ
พวกมันปล่อยฉันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ สร้อยร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันใกล้มากแล้วสินะ
กุญแจส่งตรงมาถึงที่เลย <laughs> ตื่นแล้วงั้นเหรอ ได้เวลาที่เธอจะทำตัวเป็นประโยชน์แล้วล่ะ เลิกดิ้นรนซะเถอะ นี่มันคือชะตากรรมของเธอ เธอควรจะภูมิใจนะ เธอและฉันต่างก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของโลกใบใหม่ มาเถอะ มาต้อนรับโลกใหม่พร้อมกับฉัน
นี่แกจะทำอะไรอะ
ด้วยเลือดของเธอและสร้อยคอเส้นนั้น ฉันจะใช้ศิลาเวทเชื่อมโยงตัวเธอและสร้อยนั้น หลอมรวมให้เป็นกุญแจเพื่อเข้าสู่พลังของพระเจ้า ศิลาเวทเอ๋ย จงตื่นขึ้น จงตื่นขึ้นมา
<laughs> ไวโอเลตเธอมาแล้วเหรอ เสาวิญญาณเป็นปาฏิหาริย์แห่งเอทานอร์ เป็นความหวังของพวกเรา แต่แล้วเวลานี้ก็มาถึง ไวโอเลตเราทำให้สำเร็จ เธอคือความหวังสุดท้ายของพวกเรา
พลังแห่งพระเจ้าเอ๋ยจงอยู่ในอานัตของข้า โปรดตอบรับคำร้องขอจากข้าผู้มาจากความมืดมิดที่สุดด้วยเถิด <laughs> เอา เริ่มแล้ว ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด มาร่วมเป็นสักขีพยาน ต้อนรับโลกใหม่ด้วยกันเถอะ <laughs>
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แกมาช้าไปซะแล้ว
นี่มันอะไรกัน ตั้งแต่ท่านอาจารย์จากไปก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ข้าจะหยุดมันได้ไหมนะ
อ๋อ
พื้นที่ที่มีแสงสว่างส่องถึงมันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของโลกใบนี้ตัวข้าเองก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแสงสว่างส่วนที่เหลือจะต้องออกไปค้นหาด้วยตัวเจ้าเองแต่ข้าเชื่อนะถ้าเป็นเจ้าต้องได้เจอแน่
ท่านอาจารย์ ทำไมเราถึงต้องมาปีนเขากันด้วยล่ะ
เพราะมันทำให้เราได้เห็นอะไรกว้างไกลขึ้นยังไงล่ะ
แล้วดอกไม้ที่งดงามพวกนี้ทำไมถึงต้องเหี่ยวเฉาลงด้วยล่ะคะ
เพราะจะทำให้เรารู้คุณค่าของช่วงเวลาที่มันผลิบานไง
ทั้งที่อยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกันแท้ๆแต่ทำไมทุกคนต่างมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะ
นั่นก็เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกที่จะมีสิทธิ์เลือกอะไรๆก็ได้
แม่จ๋าพี่เขาเป็นอะไรเหรอทำไมพี่เขาถึงยืนคุยกับอากาศได้ด้วย
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นข้าได้หรอกนะ
<laughs>
<laughs>
คนที่เรียนรู้ได้เร็วแบบข้าน่ะหายากสินะครับ
อืมหลายพันปีที่ผ่านมานี้ข้าไม่เคยเห็นใครเก่งเท่าเจ้าเลย เว้นก็แต่ แล้วโลกในแบบที่เจ้าต้องการมันเป็นยังไง
โลกที่ข้าคือกฎเกณฑ์ โลกที่ตัวข้าเป็นผู้กำหนด <laughs> ข้ารู้ดีว่าท่านคงไม่เห็นด้วย อาจารย์ ความถูกต้องของท่านมีสักกี่อย่างที่มาจากความต้องการของท่านจริงๆ ท่านมันก็แค่หุ่นเชิดของแสงสว่าง
<laughs> นี่น่ะเหรอทางที่เจ้าเลือก ข้า ขอให้เจ้าจงเดินต่อไป <laughs> ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเจ้าจะเลือกเส้นทางไหน และมันจะพาเจ้าไปพบกับอะไร
โลกใบนี้นี่มันช่างโหดร้าย ทำไม ถึงต้องฆ่าฟันกันเอง ความรู้ที่พวกเราทุกคนมีกลับถูกใช้เพื่อเข่นฆ่าทำลายกัน นี่น่ะเหรอความเป็นจริงของโลกใบนี้ที่ข้าตามหา ถ้าหากว่านี่คือความจริงของโลกที่ข้าคอยเฝ้าตามหามาตลอด ถ้าเป็นอย่างนั้น แทนที่ข้าจะออกไปตามหา ทำไมข้าไม่สร้างโลกใหม่ขึ้นมา โลกที่แก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ข้าจะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความหวัง
อืม นั่นก็คือสิ่งที่เจ้าเลือกสินะ ส่วนตัวเจ้าก็คือสิ่งที่ข้าได้เลือกแล้วเช่นกัน ปีศาจเป็นเหมือนเปลวไฟจากสวรรค์ พวกมันเกิดจากการรวมตัวของวิญญาณอาฆาตบนโลกใบนี้ ทุกที่ที่มันย่างกรายผ่านไป กลายเป็นนรกทั้งเป็น
ข้าจะต้องหยุดมันให้ได้ เยอะ
ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้
เยอะเฮ้ยเยอะ
ฮะ
จบสิ้นแล้วงั้นเหรอ
ไบรท์นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเจ้า
ท่านอาจารย์
สักวันหนึ่งก็ต้องมีการจากลา จงให้พลังแห่งแสงสว่างนี้เป็นตัวแทนของข้าที่จะร่วมเดินทางไปกับเจ้า ไบรท์ ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เจอ ท่านเชื่อมั่นในตัวข้า ข้าก็จะเชื่อมั่นในตัวเอง โลเรียน ข้าจะเป็นคนหยุดเจ้าเอง
ไง ไม่ต้องกลัวไป ฉันไม่ได้มาทำร้ายเธอ แต่มาเพื่อทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องเกรง ทำตัวตามสบาย ยอมรับฉัน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา แสงสว่างงั้นเหรอ เจ้าพลาดแล้ว อย่ามาขวางฉันนะไวโอเลต ช่วงเวลาของเรามาถึงแล้ว พวกสวะจะต้องถูกกำจัด
ไวโอเลต
ไม่นะ หยุดพยายามได้แล้ว ฉันจะเอาคืนทุกสิ่งที่พวกแกทำไว้ การแก้แค้นน่ะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เราอาจจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญเพียงเพราะความแค้นที่ฝังใจในชีวิตของฉันมีหลายสิ่งที่ต้องปกป้อง ความทรงจำต่างๆ เพื่อนพ้อง ที่อยู่เคียงข้างกัน นั่นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของฉัน ฉันจะปกป้องทั้งหมดนั่นเอง